สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่สามสิบค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ หินดีมีประโยชน์ค่ะ หินเป็นของแข็งมีลักษณะแข็งสีเทาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช้ในการตกแต่งสวนหรือว่าใช้ในการสร้างอาคารถนนนะคะ นี่คือประโยชน์ของหินนั่นเอง เขาบอกให้ฟังข้อความพร้อมพูดตามครูนับจำนวนหินแล้วระบายสีลงในช่อง ให้เท่ากับจำนวนหินในภาพที่นับได้ เรามาดูนะคะว่า หินที่อยู่ในตู้กระจกเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่ เมื่อเด็กๆนับได้แล้วก็จะมาระบาย รูปภาพหินทางด้านขวามือนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ก้อนใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆนับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาระบาย รูปภาพหินพร้อมๆกันนะคะ สี่ก้อนก็นับไปเลย ก้อนที่หนึ่งระบายลงไป ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม และ ก้อนที่สี่ เมื่อเด็กๆระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างที่เป็นรูปภาพใช้หินตกแต่งต้นไม้ ในรูปภาพข้างล่างก็คือใช้หินเนี่ยนำมาตกแต่งต้นไม้รอบๆบริเวณที่เราปลูกต้นไม้นั่นเองนะคะ เรามานับหินพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หินมีทั้งหมดอยู่หกก้อน ฝั่งนี้ล่ะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เมื่อมีหกก้อนเราก็ระบายลงไปเลย ให้ครบทั้งหกก้อนใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยนะคะลูกไม่ยากเลยเด็กๆก็ต้องระบายให้ครบทั้งหกก้อนเลยนะคะไปฝึกทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส ขึ้นมานะคะ วันนี้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของอุปนิสัยที่ดีงาม เขียนตัวเลข หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ตามรอยปะใต้ภาพเหตุการณ์และสนทนาร่วมกัน อ่า มันเป็นรูปภาพเหตุการณ์อะไรคะลูก เด็กๆกำลังเล่นของเล่นอยู่ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง เมื่อเล่นเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บของเล่นใส่กล่องแล้วก็ใส่ชั้นให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ ภาพที่สาม เด็กๆจะต้องมาล้างมือให้สะอาดก่อน ก่อนที่จะไปรับประทานอาหาร และภาพที่สี่ ก็คือรูปภาพนั่งรับประทานอาหารร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงไป หนึ่ง เหตุการณ์ที่หนึ่ง และก็เหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สาม เหตุการณ์ที่สี่ ระบายสีในรูปภาพดาวนี้ใช่ไหมคะ ของภาพที่แสดงถึงความมีระเบียบวินัยด้วยสีเขียว ด้วยสีเขียวเนาะ และภาพที่แสดงถึงการรักษาความสะอาดด้วยสีแดง อ่า เด็กๆลองมาดูก่อนนะคะว่า ภาพไหนควรจะระบายด้วยสีเขียว และภาพไหนควรจะระบายด้วยสีแดง อ่า เด็กๆเห็นหรือยังคะ ภาพที่แสดงถึงความมีระเบียบวินัย เราจะต้องระบายด้วยสีเขียว หยิบสีเขียวขึ้นมาเลยนะคะ ระเบียบวินัยสีเขียวตรงไหนคะลูก อ่า ถูกต้องค่ะ รูปภาพที่เด็กๆกำลังเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆต้องรู้จักเก็บนะคะ ต่อไป สีแดงค่ะ เตรียมขึ้นมาเลย สีแดงนี้เราจะระบาย ภาพที่รักษาความสะอาด ก็คือไปล้างมือก่อน ที่จะรับประทานอาหารนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาล และเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่ง สำหรับใบงานศิลปะของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานรูปภาพแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาให้ถูกต้องนะคะ ในรูปภาพจะเป็นรูปภาพของ ดินใช่ไหมคะ รูปภาพแรกเป็นรูปภาพดิน ทรายและหิน ส่วนเงาก็จะอยู่ข้างๆด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวเราจะจับคู่เลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า คู่ของเงารูปภาพดินนี้อยู่ตรงไหนคะ อ่าเมื่อเด็กๆเจอแล้วก็จับคู่ลงไปเลยค่ะ อ่าแบบนี้นะคะ ต่อไป เงาของทราย อยู่ตรงไหนคะ เงาของกองทราย ถูกต้องค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเงาของหิน เงาของก้อนหิน อยู่ตรงไหนคะ ถูกต้องค่ะ อยู่ตรงนี้ เด็กก็ลากไปเลย เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ